2514 หลวงปู่โต๊ะได้รับนิมนต์ไปในงานพุทธาภิเษกณวัดนางเหลียวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง องค์หลวงปู่เกษมเขมโกได้เข้าไปกราบหลวงปู่โต๊ะและนั่งข้างล่างธรรมาสน์ตลอดเวลาในพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งหลวงพ่อเกษมได้บอกกับลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ติดตามหลวงปู่โต๊ะ องค์ที่นั่งปรกอยู่ข้างบนว่า เราไหว้องค์นี้เพียงองค์เดียวก็พอแล้ว ทั้งที่งานพิธีในวันนั้นมีการนิมนต์พระเกจิชั้นยอดมาร่วมนั่งปรกหลายต่อหลายองค์ อาจารย์เบิ้มหรืออาจารย์สุวัฒน์พบร่มเย็นศิษย์ใกล้ชิดองค์หลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพลีได้เล่าว่าอาจารย์เบิ้มมักจะนำพระเครื่องต่างๆไปขอเมตตาจากองค์หลวงปู่โต๊ะให้อธิษฐานจิตซ้ำอีก และทุกครั้งหลวงปู่โต๊ะก็เมตตาอธิษฐานจิตให้ แต่จะมีพระเครื่องของพระองค์หนึ่งที่หลวงปู่โต๊ะจะไม่ยอมอธิษฐานจิตซ้ำให้นั่นก็คือพระเครื่องขององค์หลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังนั่นเองการปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟังแล้วได้มีการถูกนำมาถ่ายทอดในหนังสือโลกทิพย์ปีที่1ฉบับที่1ในปีพุทธศักราช 2525 หลวงปู่แหวนกล่าวว่าชาวบ้านทั้งหลายยังติดข้องอยู่ในโลกธรรมโลกิยสมบัติยึดถือตัวตนบุคคลเราเขายังเวียนว่ายตายเกิดไม่มีโอกาสจะเป็นนักบวชกระทำจิตตัดกิเลสหาทางหลุดพ้นได้สะดวก จำเป็นอยู่เองที่ชาวบ้านจะต้องยึดถือพระเครื่องเป็นที่พึ่ง อย่างน้อยพระเครื่องก็เป็นจุดให้ชาวบ้านเข้าถึงความดีระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ชาวบ้านจะมีพระเครื่องไว้ติดตัวซึ่งหลวงปู่ก็เสกให้ใครเอามาให้ก็ต้องเสกให้ไปด้วยความเมตตา หลวงปู่แหวนจะปลุกเสกให้อย่างมากไม่เกิน9นาทีบางครั้งก็เสกเพียง3หรือ5นาทีเท่านั้นการปลุกเสกก็ไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้นโดยความจริงแล้วหลวงปู่แหวนไม่ได้คิดว่าจะเสกให้เอาไปตีกันหรือเอาไปปล้นชาวบ้านท่านเสกให้คนเข้าถึงธรรมหลวงปู่แหวนก็อาราธนาบารมีของพระอรหันต์ทั้งหมดบารมีขององค์พรหมและเทวดาทั้งหมดตลอดจนกระทั่งครูบาอาจารย์ แล้วก็ได้เห็นกระแสจิตของหลวงปู่แหวนเป็นประกายพลึก พุ่งออกจากอกสว่างเจิดจ้าใหญ่เหลือเกินคลุมเครื่องรางของขลังทั้งหมด แสงสว่างประกายพลึกของจิตพระอรหันต์เจ้าแทรกลงไปในเครื่องรางของขลังอยู่ทั้งผิวด้านหน้ายันข้างล่างสุดเรียกว่าคลุมหมดอาบลงไปหมดเลยโพลงสว่างสุกปลั่งไปทั้งหมดคล้ายตกอยู่ในเบ้าหลอมเป็นกระแสสว่างของจิตที่เยือกเย็นเต็มไปด้วยอำนาจของพุทธบารมี เห็นแล้วรู้สึกเยือกเย็นสบายอย่างประหลาดบอกไม่ถูก นี่เป็นการปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังของหลวงปู่แหวนซึ่งใช้เวลาไม่ถึง3นาทีแต่ทว่าอานุภาพยิ่งใหญ่ทรงความขลังศักดิ์สิทธิ์เลิศล้ำน่าอัศจรรย์ หลวงปู่แหวนบรรลุธรรมไตรโลกนาถสั่นไหว ซึ่งเรื่องนี้เล่าโดยหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ชอบท่านเล่าว่า อาจารย์แหวนท่านก็มาได้ธรรมอยู่ที่บ้านปง แม่แตง อาจารย์แหวนท่านถึงธรรมเมื่อตอนอายุ 58 ปี ตอนนั้นอาจารย์แหวนท่านบรรลุธรรม เรากับอาจารย์ขาว อาจารย์เหลียน หลวงพ่อวง พากันเที่ยววิเวกอยู่แถวแม่ริม โลกธาตุภายในสั่นไหวอย่างแรง อาจารย์ขาวท่านถามเราว่า เกิดอีหยังกับครูบา ไตรโลกธาตุคือสั่นไหวแรงแท้ เราจึงบอกอาจารย์ขาวว่า ผู้เฒ่าแหวนท่านถึงธรรมอันเป็นมงคลแล้ว เรากับอาจารย์ขาวพากันอนุโมทนาธรรมกับผู้เฒ่าแหวนที่ท่านพ้นทุกข์แล้วในชาตินี้ หลวงปู่แหวนสุจินโนมาอยู่ที่วัดดอยแม่ปังในปีพุทธศักราช 2505 และท่านเริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2514 กล่าวกันว่าหลวงปู่แหวนได้เป็นที่รู้จัก ภายหลังจากที่ท่านเจ้าคุณนอราชมานิตแห่งวัดเทพศิรินทราวาสได้มรณภาพเมื่อวันที่ 10 มกราคม ในปีพุทธศักราช 2514 ในช่วงที่ประชาชนกำลังพูดถึงเรื่องของท่านเจ้าคุณนออยู่นั้น ก็มีข่าวออกมาว่า ท่านเจ้าคุณนอได้กล่าวว่ามีพระอริยะอีกองค์หนึ่งอยู่ทางภาคเหนือ ซึ่งปรากฏว่าผู้คนหลายคนก็ต่างออกเสาะหาพระอริยะองค์นั้น และต่อมาก็มีข่าวว่าพระอริยะองค์ที่ท่านเจ้าคุณนอกล่าวถึงก็คือ หลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปังนั่นเอง ในปีเดียวกันเมื่อปีพุทธศักราช 2514 ก็มีคณะทหารอากาศชุดของนาวาเอกเกษมงามเอก ได้มาขออนุญาตสร้างเหรียญหลวงปู่แหวนขึ้น ต่อมาก็มีข่าวอีกว่า หลวงปู่แหวนลอยอยู่บนเมฆเครื่องบินจะชน ข่าวเกรียวกราวกันเป็นพักใหญ่ จึงทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่แหวนโด่งดังขึ้นมา จนใครต่อใคร พากันไปชมบารมีของหลวงปู่อย่างเนืองแน่น คาถาบูชาของหลวงปู่แหวน ซึ่งมักจะบอกกับศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย นั่นก็คือให้ตั้งนะโมสามจบ และให้ว่า พุทโธอรหังธัมโมอรหัง สังโฆอรหัง อรหังพุทโธ อรหังธัมโม อรหังสังโฆ ให้ภาวนาเพียงสามจบ